ปลายจมูกทำให้ระบบเส้นประสาทมันติดกับฟันนะคะทำให้เสียวฟันอยู่บ่อยๆทำให้ภาพลักษณ์ของเราเสียค่ะแล้วก็สุขภาพจิตเราแย่ลงชื่อกันธมณีค่ะวันนี้มาแก้จมูก Open อยากปรับโครงสร้างจมูกใหม่อะค่ะให้มันดูเข้ากับหน้าคือมีปัญหาเรื่องปลายจมูกทำให้ระบบเส้นประสาทมันติดกับฟันนะคะทำให้เสียวฟันอยู่บ่อยๆทำให้ภาพลักษณ์ของเราเสียค่ะแล้วก็สุขภาพจิตเราแย่ลงเลยคิดที่จะมาปรับโครงสร้างก็เลยมาแก้ Open ที่นี่ค่ะปรึกษาหาข้อมูลมาจากรีวิวอะค่ะแล้วก็ทางเพจโรงพยาบาลนะคะเห็นรีวิวแล้วคุณหมอทำเยอะเคสเยอะแล้วก็ที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญค่ะทางด้านหัตถการแล้วก็มีวิสัญญีแพทย์คอยดูแลเราเป็นโรงพยาบาลที่ดูน่าเชื่อถือปลอดภัยกับชีวิตเราก็เลยเลือกที่นี่ค่ะเดี๋ยวจะเข้าผ่าตัดแล้วนะคะฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะออกเป็นยังไง มาตรวจจมูก Open ครบหนึ่งเดือนค่ะคือมีปัญหาเรื่องปลายประสาทที่เรากังวลหรือว่าที่เรามีปัญหาอยู่ก็หายไปอะค่ะไม่เสียวฟันตลอดเวลาแล้วครบหนึ่งเดือนแล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันยุบขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเพราะว่าได้จมูกทรงที่เราชอบดูไม่งุ้มดูสวยขึ้นทรงดีขึ้นนะคะคนรอบข้างก็ทักว่าสวยเวลาไปทานข้าวข้างนอกก็จะมีคนมาถามว่าทำที่ไหนคะอะไรเงี้ย
Okay.
ช่วงวันที่มาผ่าตัดนี่คือไม่รู้สึกเจ็บเลยเพราะว่าโรงพยาบาลเลอลักษณ์มีแพทย์เฉพาะทางค่ะและมีวิสัญญีแพทย์ดูแลตลอดการผ่าตัดค่ะทำให้ปลอดภัยและมั่นใจได้แน่นอนค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาการแก้จมูก Open นะคะอยากจะแนะนำโรงพยาบาลเลอลักษณ์อยากจมูกสวยปลอดภัยต้องที่เลอลักษณ์เลยค่ะ
Wanna cry.